สวัสดีนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับนาแปลงนี้ แหม่ กินยากกินเย็นเหลือเกินนะครับ <laughs> เอ้ย มันลงตรงไหนวะเนี่ย โอเค ผมก็จะทำให้มันสำเร็จนะครับผมมาไถ หนึ่งวันสองวัน ก็ ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนนะมีคนแม่อ่ามีคนแนะนำมานะท่านผู้ชมว่าให้ ตัดหญ้าก่อนนะครับสำหรับนาอย่างกันนี้นะครับ ให้ตัดหญ้าก่อนแล้วก็ไถนะครับ นี่นะวันนี้ก็เอา เจ้าโลตาเอ้ยเครื่องตัดหญ้าของตาเพชรมานะครับท่านผู้ชม นี่นะมาดูว่า ตัดแล้วไถมันมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจก็ทักไปที่เพจ Facebook ของตาเพชรได้เลยนะครับหรือว่าบริษัทสหกิจแมชชีนเนอรี่นะครับ ตัวนี้รุ่น ดี พี เค หนึ่งสี่ศูนย์นะครับหนึ่งสี่ศูนย์ก็ขนาดเมตรสี่สิบนะครับ แข็งแกร่งเหล็กหนาทนทานนะ ตัวนี้หัวเกียร์ก็มีให้เลือกทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ แล้วก็พิเศษของเขาก็คือจะเขาจะดามล่างนะท่านผู้ชม ดามล่างก็ข้างบนก็จะทำความสะอาดสะอาดง่ายนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปตัดดูด้วยกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวฝนตกมาแล้วก็เดี๋ยวจะยิ่งไปใหญ่นะครับ แปลงก็ประมาณสัก สองไร่อ่ะสองไร่น่าจะได้นะครับ ไร่กว่าๆถึงสองไร่นะครับถ้าผมทำสำเร็จ เขาบอกว่า เขาจะให้ผมไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะปกติแล้วมันแค่สองร้อยนะครับ ถ้าเป็นบางคนนี่อาจจะเปิดอาดลาดไปแล้วก็ได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอลองก่อนอ่าเพราะว่าก็เห็นใจเขาเหมือนกันเพราะว่า เพราะว่าอันนี้นะเพราะว่า เขาเอาพันต้นกระท่อมมาแล้วนะครับท่านผู้ชม มันต้องปลูกนะครับ โอเคเอาลงเลย เปิด พี ที โอ ที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับ อาจจะมือเดียวตัดยากหน่อยนะครับ โอเค ตัดประมาณนี้แหละตัดเอาเอาลงลึกมากไม่ได้นะเพราะว่า เพราะว่าล้อรถมันมันจมไปใน ไปในดินนะครับ มันก็เลย ทำให้ใบมีดถึงพื้นดินนะครับมันก็เลยสั่นนะครับ โอ้ นี่รอยมาถ่ายไว้เละหมดเลยนะครับ เกือบกลับเกือบเอารถกลับบ้านไม่ได้นะครับ อ๋อรกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัด ตัดให้หมดนี่นะครับ แล้วก็มาไถนะครับ ตากให้มันแห้งสักประมาณวันหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตกก่อนก็โชคดีไปนะอาจจะไถได้นะครับ โอ้ หางตัดหญ้าของตาเพชรตัดดีมากนะครับเบามากนะครับเบาเครื่องมาก ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าขาดกระจุยนะ ของก็ดีจริงนะครับ <laughs> โอ้โหอย่างโลก <laughs> ถ้าไถแล้วมัน หญ้ามันไปพันล้อนะครับแล้วก็คราวนี้มันก็พาดินเหนียวโอบไปด้วยอ่ะ อย่างนี้พอพอได้อยู่ เอ้ย แม่กว่าจะได้เงินเขาเนี่ยลำบากเหลือเกินนะครับ เงินก็ประมาณไม่เยอะประมาณสี่ห้าร้อยแหละแต่ว่าผมมาทำก็ วันนี้วันที่สามแล้วนะเอามาวันแรกลงได้รอบเดียวก็เปิดนะครับ แล้วก็มาเมื่อวานนี่ก็ลงเนี่ยได้แค่นี้แหละแล้วดินมันยัดล้อหนักเกินรถมันไปไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลย อ่ามีคนแนะนำมาว่า ให้ลองตัดดูก่อนแล้วก็มาไถนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เอ้ย โอเคจะเสร็จแล้ว เหลือฝั่งโน้นก็ มันนิดเดียวอ่ะตัดดีไหม มันเหลือนิดเดียวแต่ว่าอาจจะวิ่งไถเอาก็ได้นะครับแต่ว่าฝั่งนี้มันมันเหนียวหน่อยอ่ะมันต้องตัดดูนะครับ โอ้เตียนเลยนะครับท่านผู้ชม ผิดกันกับตอนที่ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ เอ้ย ก็ตัดออกมาแล้วเตียนเลยนะครับ เราไปดูฝั่งโน้นกัน โอ้เริ่มจะโอบล้ออีกแล้ว โอบล้อแล้วจบข่าวเลยนะครับไปไม่รอด ถ้าไถจบข่าวนะไถได้แค่แป๊บเดียวมันก็โอบแล้วเพราะว่า ตัวล้อมันฟรีนะครับ อันนี้มันเหมือนกับรถตัวรถมันเบามันก็เลยไม่ฟรีนะครับ อันนั้นก็ ก็ฝั่งนู้นไปไม่ได้นะเพราะว่าเขาลอกนาดิน เออผมว่าคราวนี้น่าจะไถได้นะเพราะว่า เหมือนกับว่าตัดหญ้าออกแล้วมันมันแห้งนะครับ แล้วคราวนี้หญ้ามันก็ไม่ไปพันด้วยอ่ะ เอ้ย โอเคเดี๋ยวไปดูรถก่อน ไปต่อได้อีกไหม ถ้ามันไม่โอบก็ไปต่อได้นะครับ อ๋อไม่โอบนะท่านผู้ชม ถือว่าไม่โอบถือว่าไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไถให้มันเอ้ยไม่ไม่ใช่ไถตัดนะครับตัดให้มันเสร็จ โอ้นี่นะครับเขาจะดามข้างล่างนะสำหรับ หางตัดหญ้าของตาเพชรนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่ ตัดแล้วเตียนเลยนะครับ <laughs> นึกว่าแต่มันจะตัดไม่ได้เพราะว่าเห็นดินมันโอบนะครับ นี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะมาไถให้เขาไถให้มันเสร็จนะครับ เขาจะได้ปลูกกระท่อมนะครับ อ่ะช่วงนี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับผม อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ